สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มิกกี้แฟนเพจ มื้อนี้สิเอาอันรูปบักหอยคานฝรั่งมาฝากจ้ะ อยู่ไทย อยู่โรงเรียนเด้อจ้ะ พุ้นน่ะ อยู่หลังโรงเรียนค่ะ ยามนั้นเขียดหลายหลายเลย ไข่มันหลายหลายเลย นี่ค่ะ บักหอยคาน หอยคานบ้านเฮาค่ะ หน่วยใหญ่ๆ ผักกูดเริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักกูด บางคนเพิ่นก็เก็บเอาแต่มันขดๆ พุ้นนะคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเลิกงานสิมาเก็บเอา หลายอยู่เด้ค่ะ หลายอยู่ อันนี้ก็คือต้นกระเทียมที่เด็กน้อยปลูกไว้ค่ะ นี่จ้ะ หลังโรงเรียนเด้อค่ะนี่ หลังโรงเรียน ดอกไม้ก็สวย ดอกทิวลิปเด้อจ้ะนี่ สวยมากเลย ดอกทิวลิปนะคะ นี่ก็ผักอันนี้ของโปรดข้อยเลยค่ะนี่ ข้อยไปกินแล้วมันพิษแม่ลูกอ่อนคลิปก่อนนะคะ แซ่บเลยค่ะนี่ อยู่ร้านค้าก็มีขายค่ะ งามขนาดเลย เดี๋ยวซ้อมมิกกี้สิมาเก็บเลิกงานแล้วก่อน ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ